รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุรุสภานำครูอาวุโสประจำปี 2553 เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช 1 พฤษภาคมนี้ คุรุสภาประกาศนำครูอาวุโสประจำปี 2553 จำนวน 1,922 คน เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เพื่อรับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ และเงินช่วยเหลือในวันอังคารที่ 1 พฤษภาคม 2555 เวลา 13 นาฬิกา ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา โดยครูอาวุโสที่มีความประสงค์จะเข้าเฝ้า ให้มารายงานตัวในวันจันทร์ที่ 30 เมษายน ณ อาคารใหม่ สวนอัมพร ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา สมาพันธ์องค์กรครูอีสานจัดประชุมผู้นำองค์กรครูภาคอีสาน 20 จังหวัด โดยเชิญเลขาธิการคุรุสภา ดร.องค์กร อมรศรีนันท์ และรองเลขาธิการคุรุสภา นายณรงค์ฤทธิ์ มลิวัลย์ เข้าร่วมประชุมกำหนดทิศทางการดำเนินงานขององค์กรครูภาคอีสานทั้ง 20 จังหวัด พร้อมประกาศยุทธศาสตร์การสร้างองค์กรครูภาคอีสานเป็นหนึ่ง เพื่อกำหนดทิศทางการศึกษาของชาติ องค์กรครูภาคอีสานจัดงานเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูอีสานเป็นหนึ่ง ณ หอประชุมโรงเรียนขามแก่นนคร จังหวัดขอนแก่น โดยเชิญดร.องค์กร อมรศรีนันท์ เลขาธิการคุรุสภา เป็นประธาน พร้อมมอบโล่เกียรติคุณ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการยกย่องจำนวน 313 คน พร้อมรับมอบเงินบริจาคจำนวน 313,000 บาท จากองค์กรครูภาคอีสาน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิช่วยครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์ คุรุสภาประกาศคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัล 100,000 ครูดีประจำปี 2555 ดร.องค์กร อมรศรีนันท์ เลขาธิการคุรุสภา ประกาศคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัล 100,000 ครูดีประจำปี 2555 โดยคุณครูที่สนใจสามารถบันทึกข้อมูลลงในระบบ 100,000 ครูดี 2555 ที่คุรุสภาเขตพื้นที่การศึกษาหรือหน่วยงานต้นสังกัดได้ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2555 ทั้งนี้จะประกาศผลการคัดเลือกผู้ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2555 ภายในเดือนตุลาคมที่เว็บไซต์ของคุรุสภา
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว ดูเหมือนจะภูมิใจยิ่งกว่าข้าวของเงินทองและยศศักดิ์เสียอีก ขอเชิญชวนครูทุกคนทำความดีถวายในหลวง พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สถาบันอุดมศึกษาถ้าไม่สร้างจิตวิญญาณให้กับคนไปทำกระดาษเปื้อนหมึกประเทศไทยมันอยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะ
คนไทยกำลังมองว่าการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ใบประกาศนียบัตร
พบกับครูสร้างคน คนสร้างโลก และดิฉันอริศรากันทรเจริญ ทุกวันเสาร์ 5:40 น.ทาง Modern Nine TV ค่ะ
ความคิดขัดแย้งพื้นที่สีแดงชายแดนด้ามขวาน
สนับสนุนโดย คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
พี่น้องเราเดือดร้อนมานาน
วิชาชีพสร้างคน สำนักงานคณะกรรมการสกสคชีวิตครู
ด้วยอุดมการณ์แยกดิน แบ่งฟ้า
เราดูแล
ปักใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเบาไรเสียงบินลาใครใครเขาไม่
Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู
จำเหตุการณ์ที่เราไปถ่ายทำกันที่ยะลาได้ไหม
อยาก
ที่ยะลา ครับ จำได้
ก็หลังจากนั้นไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์ที่หาดใหญ่ยะลาและจุดที่ไปถ่ายทำเนี่ย
อืม
ก็เป็นจุดที่เรา นั่งกินร้านอาหารตรงนั้น
หมายถึงว่าเช้าที่ในเมืองยะลาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่นั่นแหละ เป๊ะเลย
เดี๋ยวขอถามนิดนึงพี่ด้วยแล้วเครือข่ายครูเพื่อนครูเราที่เราได้พูดคุยด้วยเนี่ยทุกคนปลอดภัยยัง
พี่น้องเพื่อนครูเครือข่ายของเราทั้งหมดปลอดภัย ได้โทรมาเช็คกันแล้วเป็นระยะเป็นระยะ
ภายหลังจากที่ทีมงานครูสร้างคนคนสร้างโลกเดินทางกลับจากภารกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เพียงไม่กี่วัน เช้าวันที่ 31 มีนาคมเวลาประมาณ 11 นาฬิกาเศษได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง 3 จุด ในเมืองยะลา 2 จุดและในใจกลางหาดใหญ่อีก 1 จุดซึ่งมีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตมากกว่า 13 รายบาดเจ็บอีกกว่า 400 คน
นี่อย่างผมบอกตรงนี้พื้นที่ระเบิดอย่างนั้นเลยเนี่ยหน้าไมเวนี่หน้า รถจักรยานยนต์ใช่งั้นนะ
เส้นนี้เป็นเส้นอันตรายที่สุดของยะลา
ถนนรวมมิตรเที่ยวหลังมันระเบิดเรียงเลยครับเรียงยาวไปถึงนู้นเลย
และหนึ่งจุดสำคัญในเมืองยะลาคือร้านขายกาแฟและร้านอาหารเช้าที่อยู่ตรงข้ามกับร้านมอเตอร์ไซค์บนถนนรวมมิตรและเป็นร้านที่ทีมงานครูสร้างคนคนสร้างโลกได้ใช้เป็นที่นั่งพูดคุยและสัมภาษณ์ผู้นำเครือข่ายครูในจังหวัดยะลา
และช็อตนี้เป็นช็อตพิเศษที่อยากจะให้ ท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ย ได้ติดตามดู ไม่ว่าจะเป็นความคิดความเห็นของพี่น้องเพื่อนครูของเรา
ครับ
ของชาวบ้าน ของใครต่อใครและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มุมภาพของเราวันนี้จะเป็นมุมภาพก่อนเกิดเหตุการณ์
ที่ยะลา
ยะลา
แล้วก็สถานที่เกิดเหตุก็คือจุดที่เรานั่งสนทนา
กัน
หน่วยงานตรงนี้ที่เรารวมตัวกันเป็นชมรมนะคะก็จะมี
ทางทีมงานของเราได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับความสูญเสียและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
ดูแลกันเองบ้างในส่วนของชมรมก็จะช่วยฟื้นฟู จิตใจของเราได้ดีคือเจอพรรคพวกเดียวกันแล้วก็ให้กำลังใจกัน แล้วเขาบังตัวเขาก็เลยขาดสองท่อน
แม้หลายท่านจะกลัวและหวาดหวั่นแต่ก็ได้เล่า
แล้วตัวหลานซึ่งนั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะแล้วคนตัวเล็กด้วยเขาก็โดนไอเศษสะเก็ดที่ไปด้านข้างนะคะเต็ม
ได้ระบายความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์ ซึ่งหลายท่านได้ร้องขอทางทีมงานในเรื่องของการเผยแพร่ออกอากาศเนื่องจากเกรงอันตรายที่ไม่อาจคาดคิด
ตอนนั้นมันจะมีผู้บาดเจ็บประมาณ 53 คนแล้วก็ ของหลานนี่จะหนักสุดประมาณคนที่2ที่ 3พอลงมาปั๊บก็คิดว่าแขนขาขาดแน่แล้วงานนี้ ทั้งเนื้อทั้งตัวก็คือเลือด
จุดนั้นมันเป็นจุดที่ทหารเขามารับครูตอนเช้าไปโรงเรียนนะคะพอถึงช่วงเวลาที่ทหารกับครูพร้อมกันเขาก็กดระเบิด ทีนี้วันนั้นโชคดีอาจจะเป็นเพราะว่าพระคุ้มครองก็ได้วันแต่ได้รับบาดเจ็บทางที่หูนะคะมันจะมีรู้สึกเจ็บอยู่ตลอดเวลานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับพ่ออะค่ะ
แฟนไปรับลูกสาวมาจากโรงเรียน4:15แกนอนหลับ แล้วก็คนร้ายขี่รถจักรยานมา2 คนแต่ว่ารถเครื่องหนูไม่เห็นหนูว่ามาซื้อบุหรี่หนูก็ถามเอาอะไรแกก็ชักปืนที่เอวมายิงแฟนหนู4 นัดนัดที่4ยังอยู่ที่แฟนนัดที่5ที่6ก็อยู่ที่หนู อยู่กันสองคนลูกปัจจุบันนี้ตอนที่แฟนหนูเสียเขาก็ผ่านหนูดีไปก็จะว่าโจรจะมาเก็บไปประมาณ1 ปีจนว่าบ้านนี้โดนหมายศาลมาที่บ้านเลยหนูก็ไม่จ่ายธนาคารไง เขาไม่เอาทิ้งบ้านไปเลยพ่อแม่บอกว่าไม่ต้องอยู่แล้วหนูนึกถึงลูกลูกนี่ร้องทุกวันเลยตอนหนูไม่อยู่เขาพาหนูหนีไป นอนไม่หลับไปอยู่กรุงเทพก็อยู่ไม่ได้ลูกโทรแม่กลับบ้านได้นะแม่กลับบ้านได้พอวันเกิดมันถึงวันเกิดพ่อแกก็ทำกล่องจดหมายไว้แล้วก็เขียนกล่องของขวัญมาเขียนถึงพ่อ พอวันพ่อแกก็เอากล่องของขวัญมาเขียนถึงพ่อเวลาจะทานข้าวแกว่าบ้ามาทานข้าวกับลูกกับแม่นี่3 คน แกร้องทุกคืนปัจจุบันนี้แกบอกแม่เราไม่ต้องไปไหนนะ
ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คนเสียงหวีดร้องเลือดนองถนนระเบิดปืนกลของคนฝ่ายใน อีกกี่ชีวิต
แต่ละจุดตั้งแต่ ยะหาอะไรต่างๆมาเนี่ยเป็นจุดเสี่ยงอันตรายทั้งหมด แล้ววันนี้ที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ถนนรวมมิตร เป็นจุดอันตรายมากยิ่งกว่าจุดใดๆในเมืองนี้
เส้นนี้เป็นเส้นอันตรายที่สุดของยะลา
แล้ววันนี้พี่ก็เลยนัดเอาท่านผู้นำของจังหวัดยะลามาพบกับทาง รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก
ครับ
พี่ขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการครับ
ทั้งสามคนนี้ก็จังหวัดสมาพันธ์หมดนะ
รุ่นนี้นี่เป็นยังไงมั่งพี่การขับเคลื่อนของ องค์กรครูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่ยะลาเนี่ย
พี่มีความรู้สึกว่า ความสามัคคี ความปรองดองความเป็นปึกแผ่น แล้วก็จิตสาธารณะของเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูง จะมีสูงโดยเพราะสถานการณ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่นี่เนี่ยแน่นมาก เรายังไม่มีโอกาสได้เจอผู้นำครูสตรี ซึ่งเป็นอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทั้ง3ท่านนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของบรรดาแกนนำขององค์กรครูใน3จังหวัดได้เลย
ครับ ที่ท่านมานพภาพที่ปรากฏ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้องค์กรหรือว่าภาพการทำงานของสมาพันธ์ครูจังหวัดยะลาเนี่ย เข้มแข็งขึ้นหรือว่าเดินไปในทิศทางไหน
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นตัวส่งให้เราต้องเข้มแข็ง มันไม่มีองค์กรอื่นที่จะมาดูแลพวกเราได้
ครับ
ก็ครูด้วยกันครับจะต้องดูแลกัน ตามที่เราสามารถทำได้ ครับเราจำเป็นต้องรักกัน
ผมก็ยังมองถึงว่าคุณครูที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยลึกๆอย่างเช่นที่จุดที่บ้านเรากรเนี่ยการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณครูเราต้อง ทำยังไงมันถึงจะทำให้ปลอดภัยให้ ดูแลเพื่อนครูเราได้ฮะ
คืออย่างแรกก็คือความกลมกลืน ต้องทำตัวเราให้กลมกลืนด้วย
ครับ
จริงอยู่คุณครูที่ไปปฏิบัติหน้าที่นั้นนะจะมีหลากหลายทางศาสนา
ครับ
บางคนก็พุทธมุสลิมบางคนก็คริสต์ก็มี แต่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน นะฮะถ้าเราอยู่กันด้วยความรู้สึกของความจริงใจกันก่อนเอาเรื่องใจมาเป็นที่ตั้งคือใช้ใจวัดใจ ผมเองเนี่ยผมอยู่ตรงนั้นมาทั้งอำเภอเลยนะผมไม่ย้ายไปไหนเลยอยู่ในอำเภอนั้นอำเภอเดียว40 ปี ผมก็ใช้วิธีการเนี้ยเข้าถึง กับประชาชนในพื้นที่ คลุกคลีกับเขาแล้วเราก็พยายามศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณี อะไรที่เขาไม่ชอบ อะไรที่เขาบอกว่าไม่ได้เราก็อย่าไปฝืน พยายามทำตัวให้กลมกลืน และพยายามสร้างประโยชน์ให้เขาเห็น ตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญว่า เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเราทำเพื่อสังคมตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วัตถุสิ่งของที่เราสร้างให้อาคารสถานที่สภาพแวดล้อมเนี่ยผลมันได้กับเด็กได้กับชุมชนตรงนั้น เพราะตรงนี้แหละครับเขาจะได้ใจเรา แล้วเราร่วมกิจกรรม เข้าร่วมกิจกรรมกับเขาตลอด มีอะไรไปงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเราเข้าร่วมแล้วก็เชิญเขามาบ้าง มันก็จะทำให้เราได้ใจทั้งสองฝ่ายผมก็อยู่ได้ตลอด
พออยู่ด้วยกันนานๆคลุกคลีนานๆเนี่ยสังเกตไหมว่าวิถีชีวิตของพี่น้องไทยมุสลิมเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง
เขาเน้นอัตลักษณ์ เขาจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากในเรื่องของการรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นทุกวันนี้ที่เขาเรียกร้องรัฐบาล ในการที่จะให้คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยเช่นในเรื่องของภาษาถ้าใช้ภาษามลายูท้องถิ่นเอาไปใช้ในส่วนราชการจะทำให้การเข้าใจการติดต่อราชการของเขาสะดวกขึ้นนะและขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของการจัดการศึกษาเขาใช้ศาสนานะศาสนานำ เป็นวิถีชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายระเบียบปฏิบัติ เพราะตรงนี้ ผมเคยพูดในเวทีหลายเวทีว่ารัฐต้องใจกว้าง รัฐต้องใจกว้างพอที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงออกทางวัฒนธรรมประเพณีและก็ทางวิถีชีวิต แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เรื่องของความห่วงใยต่อเพื่อนครู ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเราเพื่อนประกอบวิชาชีพด้วยกัน แต่ที่สำคัญที่อยากจะฝากถึงเพื่อนครูว่า ในเมื่อเป็นคนที่ได้ชื่อว่าสร้างคนสร้างชาติ ได้ชื่อว่าผู้ที่ทำคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ ขอร้องครูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ กับ4อำเภอในจังหวัดสงขลาเนี่ย
ครับ
อย่าท้อ
ครับ
ตรงนี้อย่าท้ออย่าถอยเด็ดขาดเพราะว่าการศึกษามันเป็นตัวบ่งชี้ถึงการพัฒนาชาติ
คือได้ยินคำพูดของเพื่อนครูเครือข่ายของเราที่อยู่ในพื้นที่หลายท่าน
ครับ
บอกชัดเจนเลยบอกว่าวันนี้เนี่ย ประเทศไทย ของเราเนี่ยที่ยังพอมองเห็นช่องอยู่ได้เนี่ย หน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่สามารถเข้าถึงแล้วก็อยู่ในพื้นที่ได้
คือครู
มีอยู่ตัวเดียว
ผมอยากจะเรียนไปยังคุณครูและบอกคุณครูตรงๆและบอกกับคนทั่วไปในประเทศไทยนี้เลยว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมไม่คาดหวังว่าจะให้อำนาจรัฐ หรืออำนาจอะไรต่อมีอะไรอำนาจปืนอำนาจอะไรต่อมีอะไรที่มีอยู่เนี่ยมาแก้ปัญหาเพราะผมเชื่อว่าผู้ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไม่รู้รัฐมองกับผมนี่ต่างกันหรือเปล่า
ครับ
ผมมองว่าผู้จะแก้ปัญหาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยุติมากลายเป็นสันติ มีคน2กลุ่มเท่านั้น
ครับ
คือครูกับผู้นำศาสนา
ประเด็นที่มองเรื่องนี้อาจารย์มองไปที่เหตุผลที่เรื่องอะไร
เหตุผลก็คือครูเป็นผู้ให้และให้ทั้งความรักให้ทั้งความรู้ให้ทั้งความ
ครับ
เป็นกันเองให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตของคนแล้วศาสนาคือ คือสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคน และเป็นสิ่งเดียวที่บอกว่านี่แหละคือสันติถ้าเอาศาสนาเข้าไปถึงแล้วก็สันติจะเกิด
งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว ดูเหมือนจะภูมิใจยิ่งกว่าข้าวของเงินทองและยศศักดิ์เสียอีก ขอเชิญชวนครูทุกคนทำความดีถวายในหลวง พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สถาบันอุดมศึกษาถ้าไม่สร้างจิตวิญญาณให้กับคนไปทำกระดาษเปื้อนหมึกประเทศไทยมันอยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะ
คนไทยกำลังมองว่าการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ใบประกาศนียบัตร
พบกับครูสร้างคน คนสร้างโลก และดิฉันอริศรากันทรเจริญ ทุกวันเสาร์ 5:40 น.ทาง Modern Nine TV ค่ะ
ตำรวจทหารครูบา
สนับสนุนโดยคุรุสภา
อาจารย์ชาวบ้านผู้คน
สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา
เสียงหวีดร้องเลือดนองถนนระเบิดปืนกลของคนภายใน
วิชาชีพสร้างคน สำนักงานคณะกรรมการสกสคชีวิตครู เราดูแล
อีกกี่ชีว
Teaching Life Reality ตามิติดชีวิตคุณครู
ตต้องปิดสังเวยเฉลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใสลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง
หัวใจเนี่ยครูที่3จังหวัดใต้เนี่ย เข้มแข็งมาก ขนาดโดนจนนั้นแล้วย้ายกลับไปยังย้ายกลับมาอีกบางคน ความคิดหรือจิตวิญญาณของครูเนี่ย มัน ทำให้ครูไม่สามารถละทิ้งลูกศิษย์เขาได้ละทิ้งชุมชนได้ละทิ้ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่มองแล้วเรา หัวใจเราสะท้อนด้วย ตรงนี้เนี่ย ในด้านขวัญกำลังใจเลย
เรื่องขวัญกำลังใจนี้ผมมีประเด็นว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วขวัญกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด นะครับคุณครูต้องการมากที่สุด
ครับ
แล้วผู้ที่ให้ขวัญกำลังคุณครูได้ดีที่สุด นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยหนึ่งผู้บริหารโรงเรียน สองผู้บริหารสำนักงาน
ครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ขวัญกำลังใจอย่างดีเยี่ยมที่สุดคือจากคุณหญิงกษมา นี่พูดตรงๆเลย
นี่ต้องยก
นะครับนั่นคือกำลังใจที่คุณครู พร้อมที่จะต่อสู้นี่คือกำลังใจคุณหญิงนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้ว่ากันในพี่ช่วยนะแต่กำลังใจเหล่านี้เราก็ค่อยลดลงลดลง จนงานพระราชทานเพลิงเนี่ย ก็แทบจะไม่มีใครมาเป็นประธานจนสมาพันธ์เราขึ้นไปพบกับท่านนายกบอกว่าต่อไปเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิดหรอกพระราชทานเพลิงศพเนี่ยก็มีแต่นักเรียนรางวัลพระราชทานโรงเรียนรางวัลพระราชทานแต่ครูพระราชทานเราไม่อยากได้
โอ้
ก็ครูคือครูพระราชทานเพลิงศพเราไม่อยากได้แต่หลังช่วงหลังๆมาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างอยากให้ความสำคัญแล้วเห็นใจครูน้อยจริงๆตรงนี้เป็นกำลังใจที่ครูต้องการมากเลย
สำคัญนะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยมันครูคือหน่วยราชการ เนาะคือตัวแทนภาคราชการภาคเดียวที่สามารถอยู่กับชุมชนอยู่ในสังคมในซอกลึกๆของถิ่นหรือว่าแดนที่มันอันตรายที่สุดได้เนี่ย
ถ้าว่าไม่มีครูในพื้นที่เนี่ยสามจังหวัดชายแดนก็คือถูกยึดไปโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เรารักษาแผ่นดินอยู่
ครับ
ที่ธงชาติขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ครูครับ
คือมันเป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์
ของราชการจริง
ว่ายังเป็นประเทศไทยอยู่ <laughs> คือครูโรงเรียนเนี่ยครับ
เพราะครูเป็นข้าราชการประเภทเดียวที่ลงพื้นที่และลงอย่างถึง อยู่กับเด็กตลอด
ดูเวลาเดินทางท่านสังเกตเห็นก็จะมีรถทหารคอยอยู่แล้วตามหลังไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่ ก็ต้องไปทุกวัน ไปรอแล้วก็วิ่งตามหน้าวัดหลังห้าครับก็มารอเลยวิ่งกันไปเข้ากรุงปีนัง ก็บางทีถ้าเขาเล่นทหารก็โดนครู
แต่มี
ก็ไป
บางคนต้องลาลูก ลาเมียลาคู่ ลาที่บ้านทุกเช้า
มัน
ต้องลาไว้เลย
คำพูดนี้มันที่เขามาพูดเล่นกับความจริงผมไปพูดที่อีสาน มันเป็นเรื่องจริงผมบอกว่าบอกที่บ้านบอกว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเสียใจ ชดใช้เขาไป ผมบอกอย่างนี้
การยึดโยงหัวใจคุณครูเนาะสมาพันธ์เนี่ยผมว่าเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด การเข้าไปปลอบประโลมการเข้าไปพูดคุยกับคุณครูเมื่อประสบเหตุอะไรต่างๆเราดูแลกัน ถ้าอย่างเช่นภาพที่เกิดขึ้นแค่ 2-3 วันเมื่อนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเห็นภาพ ในเชิงของการเข้าไปประสานกันในเชิงลึกการเข้าไปดูแลกันในเชิงลึกทำได้ ยอดเยี่ยมมากๆมอง มันเป็นยังไงมันเป็นที่พึ่งระหว่างกันหรือ
ครับเป็นที่พึ่งนอกระบบ นอกจากเราไม่ได้บอกว่าราชการไม่ดูแลเลย แต่ถ้าเป็นนอกระบบที่ราชการทำไม่ได้ มันต้องอาศัยสมาพันธ์ เพราะบางเรื่องราชการก็ไม่ทำมันมีข้อจำกัด การจะไปขอโน่นขอนี่มีข้อจำกัดเพราะนั้นสมาพันธ์เท่านั้นที่จะขับเคลื่อนได้
ความคิดขัดแย้ง
จากที่ได้ พูดคุยวันนี้มัน เหตุการณ์พิเศษจริงๆพี่
ค่อนข้างดูหน้าตาค่อนข้างตึงเครียดนะ
ก็มันเหตุการณ์มัน มันตรงเกิดเหตุตรงที่เราทันทีตรงที่เรานั่งอยู่ แล้วก็พอผ่านมาไม่กี่วัน เราก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น แล้วเจ้าของร้านเสียชีวิตที่ผู้หญิงนะฮะแล้วก็ได้ทราบว่าลูกจ้างในร้านอีก2คนเสียชีวิตแล้วก็ไม่นับบาดเจ็บ ข้างในนั้น
เป็นความตายที่เราก็นึกไม่ถึง และก็หลายศพไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมถือว่าเป็นพี่น้องประชากรไทยทั้งหมด เป็นความตายที่ไม่มีใครนึกถึงไม่มีใครคาดคิดมาก่อนทั้งสิ้นจนกระทั่งมาถึงของหาดใหญ่ ลีการ์เด้นพลาซ่าก็เช่นเดียวกัน
ผมก็เป็นห่วงเครือข่ายเพื่อนครูเราที่อยู่ข้างในพื้นที่ พอได้ทราบข่าวอยู่ใช่ไหมพี่
พี่ทราบข่าวเพราะว่าน้องๆทีมงานเครือข่ายขององค์กรวิชาชีพครูก็ส่งข่าวมาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาอยู่ในพื้นที่เขายังเป็นห่วงเรานะ ว่าพี่ช่วยแปะบอกระวังหน่อยถ้าหากว่าเข้าไปในพื้นที่ พี่บอกถ้าหากว่าพวกเองอยู่กันได้พวกเราก็ต้องเข้าไป สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากต่อ พี่น้องเพื่อนครูของเรานะฮะก็คือว่า ยึดกุมมาตรฐานวิชาชีพของเราไว้ให้ดี ปฏิบัติหน้าที่ของเราตามเส้นทางของวิชาชีพของความเป็นครู ในพื้นที่ ครูมีความรักความเมตตา แล้วก็ใช้วิชาชีพของตนเองให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิม ผู้ใหญ่ชุมชน
เสมอเหมือนกัน
ครับ และเราเชื่อว่า มาตรฐานแห่งวิชาชีพความเป็นวิชาชีพที่คงเส้นคงวาเนี่ยจะพิทักษ์คุ้มภัยให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงเราได้ทั้งประเทศ
ผมก็คาดหวังไว้อย่างนั้นครับ พี่เพราะว่า ถ้ามองเหตุการณ์แล้วมันวันนี้มันไม่ได้มันไม่รู้ละทุกคนมีสิทธิ์เท่าๆกันที่จะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ ก็คาดหวังว่าเหตุการณ์จะสงบลงโดยไว ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือครูสร้างคนคนสร้างโลกวันนี้ก็ต้องขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ฝากให้กำลังใจกับพี่น้องเพื่อนครูของเราด้วย
ได้ครับพี่ครับ
ก็อยากจะให้เขายืนหยัดแล้วก็มั่นคงและเราครูสร้างคนคนสร้างโลกจะลงไปเป็นระยะ ในเส้นทางของวิบากกรรมที่พวกเราเผชิญกันอยู่
แล้วอย่าลืมเก็บระเบิดนะพี่
ครับ จะพยายาม
ครับขออนุญาตสวัสดีครับ
แล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มชัดงามลูกพ่อสยาม